มากเนาะอ,อ่ประเด็นก็คงไม่ต้องให้ใหเอ่ยถึงชื่ใครหรอกเ็าเป็นว่าสําหรับคนที่เราเราเคยรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็คนที่แล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะที่ผ่านมาต้องบอกก่อนว่าพวกเราเนี่ยอย่าใช้คำว่าทีมเลยกลุ่มคนที่เขา นักถือพระศาสนาเนี่ยนะประเด็นหลักๆของเขาที่เข้าไปซัพพอร์ตใครบางคนน่ยก็คือมาจากพระนะครับต้องบอกก่อนว่าแต่พระนะเขาไม่ได้ชื่นชมนิยมชุ่นชอบในตัวของบุคคลเนานะต้องบอกก่อนนะฮะแล้วทีนี้ก็ไม่อยากจะออกไปตอบโต้อะไรใครหรอกเมื่อเช้าดินแวรแวๆมันเสียงมเาห่าวที่หน้าบ้านนะก็เลยขึ้นมาพูดบ้างน,นะ เประเด็นประเด็นเนี่ยใครจะพูดยังไมไม่รู้นะก็จะพูดไปแบบนี้แนละประเด็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในโลกออนไลน์ความช่วยเหลือจากพี่น้องๆจะไปช่วยเหลือใครเนี่ยผมไม่เคยห้ามเลยนะแต่ก็เอ่อ อยากใช้สตินิดนึงนะแยกให้ออกระหว่างพวกหาก,กินด้วยการตกทัพย์เนี่ยมันก็มีไอ้พวกเชื่อกว่าในฉลาดตัวโง่เลยจะบอกใหนะ้แล้วถ้าจะมีคนมาขอบคุณร,มรวมๆว่าขอบคุณทีมงานสารแนวซึ่งก็ต้องบอกว่ามีผมเลยเป็นคนตั้งชื่อผมนี้ขึ้น,นมาผมต้องบอกว่า ทีมสารเนนว่าพวกเราถ้าจะถ้าใครพี่คนไหนเขาจะไปช่วยเหลือใครนะครับก็ให้ขอบคุณในในความเป็นส่วนตัวของเขานะเ mm. พราะว่าสารเแนบางคนเขาก็ไม่ได้ชื่นชอบในตัวคุณนะ mm. เขากับรังเกียดด้วยซ้ำอย่าอย่ามูเมชั่น mm. แล้วบางทีพี่เขาเขาไปช่วยบางเขาไปช่วยพระ mm. พเขาคิดถึงพระ mm. พ ตั้งใจก็ยำไว้นะนะส่วนประเด็นเกี่ยวกับคน,นอื่นของพวไม่เข้าไปยุ่งหรอกเพราะว่าเวลาผ่านมาสามสิบปีน่ะมันก็สอนเราอะไรหลายอย่างนะฮะสอนให้เรารู้ว่าต้องต้องรับมือกับพวกน,น,นี้ยังไงจุดกำเนิด เรานี่รู้เลยว่าเอ่อต้องต้องรู้จักเพราะเก็ยนต่าเป็นแบบผมรักแม่ลัลชชานะผมว่าถ้าไหนคนเนี่ยวก็ได้ตามตามแต่ละช่องเ่ยที่ที่โฆษณาเข้ามาโภพันในชีวิตเรานะครับมันก็มีทั้งจิ่งจอกมีทั้งเอ่อมิจฉาชีพนะมิจฉาชีพในการรับคุณก,ก็มี พี่ผมเงียบเงียบผมไม่ค่อยออกมาพูดหรือก็เลยรู้ไหมเพราะผมมานั่งนึกแล้วก็มานั่งเจรจาหลายอย่าง,างนะแต่ก็ไม่พ้นที่จะโดนแซะจะบอกกอนแหละว่านเวลานี้ไปจะกัดกับใครใครจมูกหมวกับใครคุณคุณคกููมากัดกันบอกไหม